ทอบุญมาขนส่ง รับขนส่งสินค้าทุกชนิดทั่วไทย โทร 088 164 2285
สนามมัชฌิมาชนขอต้อนรับทุกท่านสู่เกมลูกหนัง รอบพิเศษ ระหว่างทีมผู้มาเยือน ออยนภัส FC ขอเสียงปรบมือดังๆครับ และทีมงานระดับผู้บริหารทั้งหมดทุกหน่วยงาน พบกับทีมเจ้าภาพ ขุนแผนเมืองสุพรรณ พวกเราจะเล่นกีฬาเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา และถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามได้ ณ บัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิว นำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลมัชฌิมาชนเมืองขุนแผนสุพรรณบุรี ไปชมบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษประเภทผู้สูงอายุเมื่อวันเสาร์ที่ 23 กันยายนที่ผ่านมา โดยทีมขุนแผนเมืองสุพรรณ เปิดรังเหย้ามชฌิมาชนสเตเดียม รับทีมออยธนภัทร FC นำทีมโดยดารานักร้องชื่อเสียงก้องฟ้ายุค 90 ออยธนภัทร เจ้าของเพลงขอมือคนโสด และสุรชาติผิวแดงเจ้าของเพจทวงคืนความยุติธรรม สังกัดผู้สื่อข่าวดอนเมือง เกมการแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ได้เน้นผลการแข่งขัน เน้นได้มาร่วมออกกำลังกายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในเกมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ผลการแข่งขันเสมอกันไป 3 ประตูต่อ 3
ขอมือคนโสดสักคน ช่วยผ่อนปรนความเหน็บหนาว ช่วยมาปัดเป่าความเหงาออกจากหัวใจ คนโสดสักคนมานั่งข้างกัน ความเหงาก็คงคลี่คลาย จะมีบ้างไหมสักคนที่อยู่ข้างกัน ให้พ้นผ่านคืนนี้ไป